โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมซักซ้อมนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมการแข่งขัน ทักษะวิชาการระดับภาคกลาง ครั้งที่ 17 ประจำปี 2567 โดยในปีนี้โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ส่งเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 3 รายการค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมด้วยคณะครู ร่วมกันจัดกิจกรรมซักซ้อมนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียน ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคกลาง ครั้งที่ 17 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยในปีการศึกษา 2567 ทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคกลาง ครั้งที่ 17 ประจำปีการศึกษา 2567 ประกอบด้วย ทายซิเสียงอะไรเอ่ย นักเรียนระดับชั้นอนุบาล โครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เรื่องก้อนหินเล่าเรื่อง โครงงานกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา เรื่องพับริบบิ้นสร้างสรรค์ โดยนางมรกตจันทรารัตน์ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่า ในปีการศึกษา 2567 นี้ ทางโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดส่งนักเรียน เข้าร่วมการประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการ 3 รายการ ทางคณะครู ผู้รับผิดชอบ โครงงานต่างๆ จึงได้จัดกิจกรรมการซักซ้อม และเตรียมความพร้อมให้แก่นักเรียนซึ่งนักเรียนมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และให้ความร่วมมือในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดี ซึ่งก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนได้จัดโครงการพัฒนาความเป็นเลิศวิชาการ โดยได้จัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภายในโรงเรียน เพื่อให้ตัวแทนนักเรียนได้นำเสนอโครงงานต่างๆ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนมีพื้นที่ เวที ในการแสดงความสามารถ มีความมั่นใจในการแสดงออก ส่งเสริมให้นักเรียน ได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ หลังจากที่ได้พิจารณาแล้ว จึงได้ 3 โครงงานข้างต้น ที่ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน ทักษะวิชาการระดับภาคกลาง โดยการซักซ้อมในครั้งนี้ เพื่อให้นักเรียนได้มีความพร้อมมากที่สุด ในการตอบคำถาม การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีสำหรับการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลาง ครั้งที่ 17 กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 กรกฎาคม 2567 ณ เทศบาลเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยการแข่งขันแต่ละครั้ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละจังหวัดในกลุ่มภาคกลาง จะหมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ ซึ่งปีนี้เทศบาลเมืองกาญจนบุรี เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ดำเนินการจัดการประกวดแข่งขันจำนวน 21 กิจกรรม 143 รายการ ณ สถานศึกษาภายในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี และนอกเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ทั้งนี้เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียนระดับภาคกลาง เข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ ในงานมหกรรมการจัดการท้องถิ่น ระดับประเทศ ณ เทศบาลนครเชียงราย จังหวัดเชียงราย ในระหว่างวันที่ 1-2 กันยายน 2567 สำหรับโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนหนึ่งในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีนโยบายสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ให้เป็นโรงเรียนในระดับแนวหน้าในระดับจังหวัด โดยเน้นการจัดการศึกษา อบรม ตามความพร้อมความเหมาะสม และความต้องการภายในท้องถิ่น โดยจัดการศึกษาให้ได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีศักยภาพตามกรอบของการปฏิรูปการศึกษา โดยมีการพัฒนาทั้งระบบการเรียนการสอน และสื่อการเรียนการสอน รวมทั้งคณะครู บุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้น และมีการประชาสัมพันธ์ผลงานที่มีประสิทธิผลของนักเรียน และโรงเรียนให้สาธารณชนได้ทราบอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเทศบาล 3 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นโรงเรียนแนวหน้า และมีประชาชนรู้จัก และส่งบุตรหลานมาศึกษาจำนวนมาก ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 335 คน
พร้อมยังคะเด็กๆ รายงานตัว ยังคะ พร้อมแล้วกรรมการจะเริ่มนะคะ เด็กๆจะฟังเสียง ยูทูบมัน ทูบดับไปแล้ว เชื่อมแล้ว
ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ